เวิลด์แพลนท์แลนด์สไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับพบกับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์แห่งบริษัท World Class Innovation จำกัด และผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์และสารชีวภัณฑ์แห่งบริษัท wci ของเรานะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ยังพามิสเตอร์ชีวพันธ์มาด้วยนะครับ ครับคุณ
ภูทยุทธ
ภูทยุทธทองสุขธรรมนะครับมิสเตอร์ชีวพันธ์ผู้ที่ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ให้กับบริษัทของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็คุณภูทยุทธนะครับอยู่ที่บ้านนาเพลงนะครับตำบลกลายอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนหมอนทองใครเป็นเจ้าของใครเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรามารู้จักกับท่านทั้งสองเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมคุณประโยชน์กิจไพบูลย์ทวีครับผมเจ้าของสวน
เจ้าของสวนเรียกสั้นๆว่าโกยูน
ครับผม
โกยูนนะครับแล้วก็ส่วนอีกท่านครับ
สวัสดีครับผมธวัชชัยยอดปากาครับครูวัดหรือว่าผู้ที่มาแนะนำนยูน
เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วก็ชีวภัณฑ์ของบริษัท
ถูกต้อง
wci
ใช่ครับ
ให้กับโกยูน
ใช่ครับ
โกยูนมีทั้งหมดกี่ต้นครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมดประมาณ 2,000 ต้น
จะ 2,000 ต้นนะครับในพื้นที่คือหลายแปลงไหมกี่แปลงหลายแปลงหลายแปลงนะครับในส่วนที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วก็ชีวภัณฑ์ของบริษัทมีประมาณสักเท่าไหร่ครับยังไง
ครับ หลายแปลงครับ ก็ตอนนี้ใช้ 100% อยู่ก็ที่ได้รับผลก็แปลงที่ถ่ายอยู่นี่นะครับกับทุเรียน2 ปี 3 ปีอยู่2แปลง
นั่นคือหมายถึงว่าทดลองการใช้อินทรีย์แบบเต็ม 100%
100% 100% ครับผม
เบื้องต้นก่อนเลยผมอยากทราบว่าโกยูนรู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วก็สารชีวภัณฑ์ของบริษัทของเรายังไง
ก็ได้รู้จักผ่านครูวัด
วัดนั่น
เป็นผู้แนะนำมา
ครับ
ช่วงแรกเลยมาทดลองใช้มาใช้อยู่สักเดือนกว่าๆ
ครับ
ก็เห็นผลเลยตัดสินใจซื้อไว้เลย
เริ่มต้นที่ได้ทดลองใช้แบบไหนยังไง
เห็นผลว่าที่ทดลองใช้แล้วยอดจะเดินดีใบชุ่มสวยจากทุเรียนที่ว่าเคยเหลืองเหลืองก็เขียวมาแตกยอดทุกยอดนะพูดง่ายๆ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับการเริ่มต้นของการทดลองใช้
ช่วงแรกที่ใช้ก็มีคนงานก็ทักท้วงบ้างนะเพราะว่าแค่2 ซองเวิลด์แพลนท์จะได้ผลหรือในหัวเขาก็กลัวไม่มีผลนะ
<coughs> อ๋อใช้มาประมาณไหนแล้วครับโก
4 เดือนนะ
4 เดือนครับประมาณ4
4เดือน
เดือนที่ครับ
ประมาณ 4 เดือนิ่
เร มดอกมานี่ลูกก็จะได้ตัด
นี่ลูกก็จะตัดแล้ว
ครับผม
แปลงนี้70 ต้นเห็นว่ามีผลผลิตอยู่
ผลผลิตอยู่
ประมาณกี่ต้น
ประมาณ30 ต้นในช่วงฤดูกาลมันไม่ลงตัวกับฝนตกไงเราจะเอาดอกก็จริงๆจริงจังก็ตัดแขนงลงก็ฝนมาทำให้ต้นที่ไม่ออกเลยสลัด หลังไปก็มีรุ่นหลังแล้วทีนี้
คือพี่อาจอย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตของนายยูน
ครับ ครับผมวัด ครับ
แล้วนายยูนเนี่ยต้องการจะเอาแปลงนี้เอายอดไปขยายพันธุ์ทีนี้ก็เลยรอให้ยอดมันแก่พอยอดมันแก่มาตัดแขนงออกไปเพื่อต้องการไปเสียบยอดแปลงใหม่ แล้วทีนี้เนี่ยก็มันขึ้นเวลาที่พอตัดปั๊บฝนตกมาก็ทำให้ดอกมันไม่มาตามที่ต้องการครับ
นอเป็นอย่างนั้นเองก็เลยว่าจาก70ต้นก็เลยได้ผลผลิตเหลืออยู่แค่ประมาณ30กว่าต้น
ใช่ 30 ต้น ครับผม
ใช่ครับ
แต่ที่เราเหลือแค่ถึงแม้จะ30กว่าต้นโกยูนก็บอกว่าประทับใจ
ประทับใจทรงลูกรสชาติโอเค
ผิวอะครับ
ผิวก็โอเคปีต่อไปก็น่าจะได้ใช้ไปทุกๆแปลง
โกยูนบอกว่าใช้เป็นอินทรีย์ 100% นะครับ
ใช่ครับผม
นั่นคือใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท World Class Innovation ของเราเนี่ย
เวิลด์คลาส ครับผม
เต็มระบบเลย
เต็มระบบตอนนี้
สารชีวพันธุ์นี้ใช้กี่ตัวกี่อย่างแบบไหนไหม
ใช้ก็ครบทุกตัวแล้ว
ครบทุกตัวเลย
ครับผม
เห็นโกยูนบอกว่าปีนี้เป็นการเก็บผลผลิตปีแรกด้วยใช่ไหม
ปีแรก
ถึงจะแม้30ต้นก็ยังประทับใจ
ประทับใจอยู่
แล้วแปลงต้นเล็กเป็นยังไงครับ
แปลงต้นเล็กก็สวยดีตอนนี้ก็อีกประมาณสัก2 ปีก็จะทำสารได้
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นเขาแหละว่าจะมีเทคนิคของการทำแบบไหนยังไงนะเพราะว่าโกยูนี่มีเทคนิคเยอะแยะมากมายแล้ววัดมีอะไรเพิ่มเติมตรงไหนยังไงกับผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
มี2เรื่องเรื่องที่1 เนี่ยครับผมก็ใช้สารชีวพันธุ์
ครับ
100% หลังจากที่ให้นายยูนไปใช้แล้วนายยูนเกิดความประทับใจ
ครับ
หลังจากนายยูนประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยนายยูนมองเห็นถึงในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับและก็เพิ่มผลผลิตเนี่ยนายยูนตัดสินใจซื้ออีกกี่โปรนะนายยูน
10 โล
10 โปรครับ
ที่ซื้อแบบนั้นเพราะต้องการ
ลดต้นทุนครับผม
ลดต้นทุนนะครับ 2,000 ต้นโกพร้อมที่จะใช้แล้ว
ใช่ครับผม
พร้อมที่จะใช้กับสามเกลอเวิลด์แพลนท์และผลิตภัณฑ์สารชีวพันธุ์ของบริษัท wci
ใช่ครับ
เต็มที่
ครับ
นะครับเพราะว่าประทับใจจากการที่ได้ทดลองใช้กับแปลงนี้แล้วก็แปลงต้นเล็กโอ้โหตอนนี้ก็เมื่อไหร่ตัดครับ
ทดลองใช้มาแล้ว ก็พรุ่งนี้ตัดแล้ว
พรุ่งนี้ตัดแล้ว
<laughs> ครับผมพรุ่งนี้ตัดแล้ว
เดี๋ยวเราคงได้ติดตามกันว่าพรุ่งนี้จะได้ผลผลิตประมาณไหนอย่างไรประมาณไว้ยังโก
ก็ผมคิดว่าตัดพรุ่งนี้ก็ถ้าที่เหลือจริงๆก็เล็กน้อย
เล็กน้อย
ครับผมตัดมีดเดียวพูดง่ายๆมีดเดียวหมด
ที่เหลือจริงๆมีดเดี
ตัดมีดเดียวจบ
ยวหมด
มีดเดียวจบเลยเหลือก็แค่เล็กๆน้อยๆ
มิสเตอร์ชีวพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมครับกับสารชีวพันธ์
เดี๋ยว เล่าเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยคือโกยูเนี่ยใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์อยู่แล้ว
ครับ
ใช้เป็นเขาเรียกว่าเต็มที่แล้วเพราะว่าซื้อชุดใหญ่มาแล้วเนอะ
ใช่ครับ
สืบเนื่องมาจากมาหาโกยูนกับท่านรองทิตาลีหอมจันทร์เรานี่แหละ
ครับผม
นะครับมาปุ๊บก็มานั่งคุยกันท่านรองก็ อยากจะให้ใช้ชีวพันธุ์เต็มรูปแบบตอนนั้นโกยูนคิดไงครับ
ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ตอนแรก
พอฟังปุ๊บท่านรองก็ วิสัยทัศน์ก็เต็มที่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับผม
อยากจะให้ใช้
อยากจะให้ใช้คือให้ยาฟรีเลย
ไม่เป็นไร เอาไปใช้เลย
เอาไปใช้เลย
เอาไปใช้เลยก่อนที่จะเริ่มขบวนการใช้เนี่ยก็คุยกันในบ้านเสร็จก็มาเดินอยู่ในแปลงนี่แหละ
นะ ครับ
เข้ามาในแปลงก็จริงๆแล้วปีนี้ประสบปัญหาเรื่องไฟท็อปและฟิวซาเรียม ที่รุนแรงวันนั้นเรามาเดินในแปลงเราก็เจอแล้วก็จะมีต้นที่เหลืองอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เราเดินเข้ามาในสวนเนี่ยใบนี่จะเขียวมันก่อนหน้านี้มีใบไหม้เนาะ
ครับเริ่มจะมีใบไหม้อยู่
ใช่ครับ
ใช้ไปเสร็จแล้วตอนนี้เป็นไงฮะ
ใบไหม้นี่พูดถึงเอาอยู่เลย
รวมไปถึงไฟทอปธอร่าและฟิวซาเรียมซึ่งก็คือเอาเชื้อดีไปแย่งพื้นที่เชื้อที่มันไม่ดีแล้วก็สร้างระบบนิเวศก็ครบโปรแกรมเลยไอแท็บเจนแบกบิวเวอร์เมตาไลท์แล้วก็ตัว
ครับ
BTA ในการควบคุมถามนายยูนิดนึงว่าเกินสิ่งที่คิดไว้ไหมว่าชีวพันธุ์จะทำงานได้เยอะขนาดนี้
ใช่ครับผมคิดไปไม่ถึงว่าทุเรียนจะได้ตัดพรุ่งนี้แล้วยังไม่เจอท็อปแม้แต่ลูกเดียว
อืม
โคยุนกังวลสีเนื้อถูกไหม
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาปาดมาเห็นเนื้อแล้วเป็นไงครับ
เห็นเนื้อแล้วพอใจเหลืองฉ่ำ
อืม
เหลืองกว่า
เนื้อ ทุเรียนเนื้อทุเรียน
ครับผม เนื้อทุเรียนเหลืองกว่าใช้เมื่อก่อนอีก
คือความเคมี
ใช่ครับใช้เคมีอีก
ก่อนหน้าที่จะใช้ก็ยังกังวลอยู่กับ
กังวลอยู่
จะใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ย
ใช่
กังวลอยู่ว่าสีของทุเรียนเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้ดีหรือไม่ดีแล้ว
ใช่ส่งพ่อค้าก็จะซื้อไหมในประมาณนี้แหละ
คนจะมาตัดทุเรียนปกติเขาบอกว่าทุเรียนทวายเนี่ยฉีกไม่ออก
ใช่ปอกไม่ออกไส้แข็ง
คือเขาเรียกว่าต้องผ่าตามภู
ใช่ต้องกรีดตามโพ
คือมันจะไม่สามารถฉีกเป็นภูออกมาถูกไหม
ใช่เออ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไงครับ
แต่ว่า
ฉีก
สบายเลย
สบายเลย
นั่งกินกันเพลินเลย
ฉีกสบายเลย
อร่อย <laughs> นั่งกินกันเพลินเมื่อกี้
เนื้อแห้งนะครับแล้วเนื้อละเอียด
ครับ
ปกติเนี่ยช่วงนี้ฝนมันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วที่เห็นโดยส่วนใหญ่ฝนมันเยอะเนื้อมันจะเป็นเส้นๆครับ
ใช่
แล้วก็เขาเรียกมันเป็นน้ำมันจะเละฮะอันนี้เนื้อมันแห้ง
มัน เนื้อมันแห้ง
แล้วก็มีความเป็นครีมแล้วก็มีความมันอยู่นี่ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเป็นทุเรียนทวายนะครับย้ำนะ
ครับ
ใช่ทุเรียนทวาย
เป็นทุเรียนทวายนะครับไม่ใช่ทุเรียนในฤดูเพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนทวายเนี่ยทำยากไหมครับ
ก็ทวายยากอยู่แล้วเพราะมันนอกฤดูกาล
ฟ้าฝนคุมได้ไหมครับ
ไม่ได้
ยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นนะไม่รู้นะอันนี้ผมเห็นผมก็ไปหลายที่แล้วทุเรียนทวายคือทุเรียนทำสารถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ปกติย่อมจะไม่เดิน
ครับ
ทำสารหนักๆย่อมจะไม่เดินอันนี้เดินเดินมาเนี่ยอันนี้สบายแล้วเดี๋ยวตัดผลผลิตเสร็จก็ฟื้นต้นได้แล้ว
ครับ ฟื้นต้น
ได้ง่ายๆ
ได้ง่ายๆ
ง่าย กูวัดมีอะไรเพิ่มเติมครับ
คือสิ่งที่ผมได้เข้ามาณยูนนะครับก็วันนี้เนี่ยตัวครูวัดเองในฐานะที่เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ สารชีวพันธุ์และก็เวิลด์แพลนท์รวมทั้งปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรเนี่ยผมเห็นความสุขที่นยูนเกิดขึ้นแต่ก่อนที่จะมีความสุขอาจารย์ก็เนี่ยเจอกับอาจารย์ก็มีความกังวลนะครับความกังวลเพราะว่านยูนเป็นแปลงแรกนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เกิดความกังวลและเกิดเรื่องเนื้อเรื่องอะไรทั้งหมดเลยแต่หลังจากพอเห็นเนื้อวันนั้นเนี่ยจากที่มีอยู่6คะแนนเนี่ยนายยูนให้ไป10เลย
ครับ โอ้โห
ผมก็ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้กับนายยูนก็บอกตรงๆว่าประทับใจแล้วก็
ครับ
เห็นชาวสวนหลายท่านได้ไม่เปิดใจนะนายยูนเนี่ยทำเรียนมา 30-40 ปีแล้วเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยนายยูนยอมเปิดใจเพราะว่าเห็นแล้วว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวสารเคมี
ถูกต้องครับ
ที่เราโดนกับชาวสวนหลายๆท่านนะครับวันนี้ก็ตัวผมเองเนี่ยผมก็ภูมิใจนะครับและก็ประทับใจที่ได้เอาสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องชาวสวนครับอาจารย์อาจครับ
อ๋อครับโอ้โหแจ๋วเลยท้ายนี้ผมก็อยากให้โกยูนนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรหรือฝากใครก็ตามที่ได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับกับผลิตภัณฑ์การเป็นอินทรีย์จริงๆของบริษัท wci หรือว่า World Class Innovation ของเราอยากให้โกยูนฝากหน่อยครับ
ผมพูดให้สั้นๆครับผมถ้าใช้อินทรีย์แล้วคนใช้ปลอดภัย คนบริโภคก็ปลอดภัยอายุน่าจะยืนกว่าใช้สารเคมี
นี่สั้นๆได้ใจความ
ครับผม
ได้ใจความเลยคราวนี้จากนี้ไปทุกแปลงทุกต้นแล้วใช่ไหมครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์บวกชีวพันธุ์
ครับผมครับ ครับผม
มหัศจรรย์ยิ่งกว่าแน่นอนเลยใช่ไหม
กว่านะครับผมแน่นอน
นะครับนี่ก็เป็น เสียงจริงตัวจริงของเกษตรกรที่ทำทุเรียนมานานหลายสิบปีนะครับ ยังเคลือบในช่วงแรกๆยังเคลือบแคลงใจแน่ๆกับความเป็นอินทรีย์ครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยความเป็นอินทรีย์เนี่ยพูดง่ายๆเลยมาช่วยเรายากมากเลย
ยากยากครับผม
ใช่ไหม
ครับ
มาช่วยเรายากมากเลยแต่วันนี้ครับ บริษัท World Class Innovation นะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ3เกลอเวิลด์แพลนท์บวกสารชีวพันธุ์ที่เป็นกลุ่มของอินทรีย์ทั้งหมด
นี่ครับ
นะครับเข้ามาช่วยเกษตรกรแล้ว ซึ่งเจตนารมณ์ของบริษัท World Class Innovation ของเราครับ อยากให้แผ่นดินไทยเราเป็นแผ่นดินทองจริงๆนะครับให้พื้นดินเนี่ยมันสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับเกษตรกรจริงๆใช้แล้วต้องดีใช้แล้วต้องรวยช่วยปลดหนี้ได้ด้วยใครรวยแล้วอย่างโกรวยขึ้นไปอีก นะครับวันนี้นะครับโกยูนสร้างความมั่นใจให้ท่านอีกหนึ่งเสียงแล้วนะครับไม่ต้องกังวลกับ3เกลอเวิลด์แพลนท์และสารชีวพันธุ์ของบริษัท wci เราครับ ไม่ต้องเคลือบแคลงใจนะครับกล้าเปิดใจครับวันนี้อินซีช่วยท่านได้แล้วนะครับวันนี้ เราทั้งสองคนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับโกยูนกับครูวัดมากๆนะครับที่ได้เปิดสวนให้เราได้ติดตามผลการทำงานของผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเราต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
นะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ท้ายนี้ผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์และ มิสเตอร์ชีวพันธ์แห่งบริษัท World Class Innovation จำกัดผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์นะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์บวกชีวพันธุ์มหัศจรรย์ยิ่งกว่าเย้